สวัสดีครับอยู่กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ แล้วก็ ควานเล็กเช่นเคยครับผมวันนี้ก็ให้น้องใหม่ เล่นฟุตบอลแต่เช้าครับผม เล่นฟุตบอลแต่เช้าเลยน้องใหม่วันนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ให้ออกผ่อนคลายครับผม น้องใหม่ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ ปล่อยให้เขาได้เล่นได้ผ่อนคลายครับนี่ครับ จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยตลอดนะครับนี่ครับ มันก็จะมีเพื่อนมาเล่นตลอด <laughs> เพื่อนของน้องใหม่ครับผม ทั้งเล่นทั้งกินนะครับ กินหญ้าด้วยเล่นด้วยด้วยนะครับ สูง ชุดบาสหน่อยเร็วชุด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 โยนก่อนโยนโยน น้องใหม่โยนบอลก่อนเร็วโยน โยนบอลก่อนโยน หนึ่งสองอึ๊บ สูงบนสูงอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโยนอึ๊บ นางแบบนักฟุตบอลนะครับ <laughs> นางแบบน้องใหม่เป็นนางแบบ ฟุตบอลครับผม สูงบนยกมือขึ้นสูงบน สูงนะครับ ดูครับลูกน้องครับมีน้องหมาเต็มเลยครับ สูงบนโยนขึ้นโยนขึ้นสูงบน <laughs> น้องใหม่ สูงยกมือขึ้นโยนมาโยนบอลมาลูกโยนบอลแล้วลูกโยนบอลโยนอึ๊บโยนเลยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ไปเล่นเสร็จมานะครับ ไปเอาฟุตบอลมาด้วยนะครับผม วางลง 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 วางไว้ตรงนี้แหละ เล่นตรงนี้เลยลูก วางไว้ วางไว้เร็ว ไม่ยอมวางนะครับ ได้ฟุตบอลแล้วไม่วางแล้วครับผม ได้ฟุตบอลแล้ว จะกินฟุตบอลแล้วน้องใหม่ ได้ฟุตบอลแล้วไม่ยอมปล่อยเลยครับ ดูครับ กอดไว้เลยนะครับ ได้ฟุตบอลครับ ได้ของรักแล้วครับ มีของเล่นแล้วน้องใหม่ ไม่ยอมปล่อยฟุตบอลครับ กอดฟุตบอลไว้เลย เอาไว้นอนด้วยครับผม เดี๋ยวจะซื้อลูกใหญ่กว่านี้ให้อยู่ครับ ลูกนี้มันเล็กไป ซื้อลูกใหญ่ให้เล่นครับผม ยกมือขึ้น ไหนเอาฟุตบอลยกมือขึ้นสิลูก เขาเวลาเขาอึเขาอะไรเขาจะไม่อึใส่ตรงที่เขากินหญ้านะครับ เขาจะถอยไปอึข้างล่างข้างข้างหลังนู่นนะครับ เขาจะรู้ที่อึที่อะไรของเขาหมดนะครับ เขาจะรู้ว่าตรงไหนอึตัวได้ตรงไหนไม่อึไม่ได้ครับ เขาจะรู้หมด เพราะว่าถ้าเขาอึตรงนี้เขาก็ กินหญ้าไม่ได้นะครับ เขาจะ เป็นที่หลับที่นอนของเขา เขาจะถอยไปอึข้างหลังนะครับ น้องใหม่จะรู้ว่าตรงไหนควรอึไม่อึนะครับ มีห้องน้ำประจำตัวเขาด้วย เขาจะไม่อึเลียราดนะครับ เขาจะอึเป็นที่เป็นทาง เขาจะอึตรงที่เขาเคยอึอย่างเดียวนะครับ ตรงที่ ไม่เคยอึนี่เขาจะไม่อึนะครับดูครับ บทสูงยกมือขึ้นไหนโชว์บอลดิโชว์บอลดิโชว์บอลก่อนโชว์บอลก่อนลูกโชว์บอลยกบอลขึ้นยกมือขึ้นสูงโชว์ลูกบอลหน่อยสิไหนยกมือขึ้นสูง ไหนโชว์บอลบอลโชว์ลูกบอลให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูก่อน นี่โชว์ลูกบอลให้แม่แม่ดูก่อนนี่ น้องใหม่ได้ของเล่นใหม่แล้วนะครับ มีลูกบอลจะซื้อลูกบอลใหญ่กว่านี้ให้ครับผม สวัสดีค่ะสวยๆเลยเสียงด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะเสียงด้วยสวัสดีค่ะสวยๆลูก เสียงสวัสดีค่ะเสียง ครับนี่ได้ลูกบอลใหม่แล้วค่ะบอกแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนว่าได้ลูกบอลแล้วลูก ไปเก็บลูกบอลมาจากไหนเนี่ยฮะนะครับ ได้ลูกบอลมาใหม่สวยๆสวัสดีสวยๆก้มลงด้วยคุกขาลง สวัสดีค่ะสวยๆเสียงด้วยเสียงค่าก่อน ค่าด้วยเสียงดังๆค่าก่อนเสียง นี่ครับ ได้ลูกบอลแล้ว นี่ครับน้องใหม่ครับ สวยไหมคะน้องใหม่ได้ของเล่นใหม่แล้วนะครับผม น้องใหม่มีของเล่นสวยๆแล้ว นี่มาดิมาหน้ามามาหน้ามายกมาไหมเนี่ย นี่ครับมีของเล่นใหม่แล้วไม่ยอมปล่อยแล้วครับ วางลงเร็ววางวางลงวางลง วางลูกบอลลงสิเร็วลูกวางลงก่อน นี่ครับถ้าเขาเขาอึเขาจะรู้ที่อึตลอดนะครับน้องใหม่เนี่ย วางลงวางลงนั่นจะกินลูกบอลแล้ว ไม่วางครับไม่ยอมปล่อยแล้วครับได้ลูกบอลแล้วกอดไว้เลยครับ ลูกบอลเล็กกว่าตัวเองอีกน้องใหม่เอ้ยกอดลูกบอลไว้นี่ รักลูกบอลมากครับผม เสียงด้วยสวัสดีค่ะสวยๆสวยๆบนดูสูงยกมือขึ้นด้วยยกมือขึ้น นี่ก็หลังจากที่ไปเล่นแล้วก็ให้ไป เล่นดินแล้วก็เล่นฟุตบอลกับน้องหมาเสร็จแล้วก็ อาบน้ำให้อย่างดีครับเรียบร้อยเสร็จ อาบน้ำอาบท่าให้จะได้สดชื่นเพราะช้างเขาอาบน้ำวันหนึ่งก็หลายรอบนะครับ อาบวันหนึ่งก็อย่างน้อยๆก็สี่ห้ารอบแล้วนะครับถ้าอากาศร้อนๆเพราะช้างเขาหนังหนา อ่าทนร้อนอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อากาศเมืองไทยเราก็ร้อน ช้างต้องอาบน้ำบ่อยๆแล้วก็จะดีต่อผิวหนังเขาด้วยนะครับ เพราะว่าช้างป่าก็จะเล่นโคลนเล่นอะไรครับเอาโคลนโปะตามเนื้อตามตัวกันแมลงด้วยแล้วก็กันแสงแดดด้วยนะครับ นี่ครับก็หลังจากที่เล่นเสร็จก็จะอาบน้ำให้เรียบร้อยทำความสะอาดที่หลับที่นอนให้ แล้วก็ จะดีต่อสุขภาพช้างครับผมนี่ครับดูความ ดูที่นอนของน้องใหม่นะครับจะสะอาดมากครับคือตรงนี้จะเป็น เวลาเขานอนกลางคืนจะนอนอยู่ที่ตรงนี้นะครับแห้งๆตรงนี้นะครับ ถ้าพอเวลาเขาจะอึนี่ก็เป็นห้องน้ำเขานะครับ นี่ครับเขาจะอึเฉพาะตรงนี้ที่เดียวครับนี่คือที่เขาอึนะครับ เขาจะอึแล้วก็ฉี่ตรงนี้คือห้องน้ำส่วนตัวครับผม เขาจะไม่อึเลียดราดนะครับไม่อึไปทั่วนะครับเพราะว่า สอนให้เขารู้ว่า เวลาอึเราต้องอึตรงไหน กินตรงไหนนอนตรงไหนอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาจะเป็นระเบียบ เพราะว่าไม่งั้นเขาก็อึไปทั่วกินหญ้าปุ๊บหันมาอึใส่หญ้าทิ้งอย่างเงี้ยครับบางทีถ้าเราไม่สอนไม่ ไม่บอกไม่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะจะอึไม่เป็นที่เป็นทางครับเขาจะอึใส่หญ้าเขาหันมาอึใส่ที่นอนเขา แต่น้องใหม่เขาจะอึตรงที่ที่เขาเคยอึตลอดครับ ใหม่ๆก็จะบอกก่อนหนึ่งวันสองวันเวลาเขาอึก็จะบอกว่า ให้ถอยไปอึตรงนี้นะประมาณ สักสองสามวันเขาก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อต้องอึตรงนี้ต้อง ฉี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนอนเขาอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ ตรงหญ้ากินอยู่ตรงไหน เพราะว่าถ้าเราไม่สอนเขาเนี่ยเขาจะอึใส่หญ้านะครับ บางทีอยากอยากอึเขาก็ถอยมาอึใส่หญ้าเลย ทีนี้เราต้องสอนเขาพอสอนได้สักสามวันเขาก็จะรู้แล้วว่าควรอึตรงไหน ตรงไหนที่เขาอยู่ที่เขานอนอย่างนี้ครับผมน้องไม้สวัสดีค่ะสวยยกมือขึ้นสวัสดีค่ะสวยๆบุญสูยกมือขึ้นเสียงด้วยเสียงด้วยสวัสดีค่ะก่อนสวยๆเสียงด้วยค่ะเสียงดังค่ะเสียงด้วย ค่ะ เสียง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ